นี่หลังนี้
มุดใต้เลย
สายมันประมาณ
Ya, ha, kim tak.
มีไหมมีแล้วแต่
อ๋อนึกว่าเขาเลี้ยง
ตัวพี่ว่าใช้นี่ดีกว่าเนี่ย ของกระดาษมันอยู่ในรูป
วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เมาะ เปิดเลย ไฟก็จะออกทันที <laughs> ในกรณีที่จริงอ่ะมันมีตัวปิดตัวเปิดอยู่ครับ แต่ว่าผมกลัวเมาะจะงง ถ้าเราจะใช้ตอนเย็นก็ อ่า เปิดเปิดเลย เปิดแค่ตัวนี้พอ ปุ๊บ ออกหมด
Kalau kita dak bakar, kita katuk sini dulu. Ha, tak.
ตัวแผงโซลาร์เซลล์มีปัญหาหรือว่าเสียอะไรเนี่ย เมาะก็ยกตัวนี้ไป กับสายตัวนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเสียบ อ่า เสียบ เสียบตัวนี้เข้าไป แล้วเราสามารถนำไปชาร์จแบต กับไฟฟ้าทั่วไปของบ้านญาติก็ได้นะครับ